สวัสดีครับ แฟนคลับ HeroesTalk ทุกคนนะครับ วันนี้นะฮะผมโจ๊กเกอร์สไปซ์นะฮะก็จะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆนะฮะกับภาพยนตร์เรื่อง Valerian and the City of a Thousand Planets ครับ มาเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม Valerian and the City of Thousand Planets นะครับสร้างมาจากนวนิยายภาพอันโด่งดังนะของนักเขียนล้ำอนาคตนะฮะคือปีแอร์คริสตินและชองคลอดเมซิเย่นะฮะวางจำหน่ายมาอย่างยาวนานกว่า 4 ทศวรรษนะครับตั้งแต่ปี 1967 ถึงปี 2010 แล้วก็แปลไปแล้วนะครับ 21 ภาษายอดขายทะลุกว่า 10 ล้านก๊อปปี้นะครับและรวมถึงนะยังกวาดรางวัลมาอย่างนับไม่ถ้วน โดยผู้กำกับลุคเบซงนะครับใช้เวลาสานฝันกว่า 45 ปีนะเพื่อรอการวิวัฒนาการให้พร้อมนะครับสำหรับการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะเขาเนี่ยตกหลุมรักการ์ตูนเรื่อง Valerian และตัวละครลอเรลีนมาตั้งแต่ 10 ขวบเลยนะครับ โดยตัวของ Valerian เนี่ยครับเป็นผู้พิทักษ์หนุ่มหล่อร้ายนะฮะตอนเด็กๆเขาคือหัวโจกของแก๊งนะครับเคยเข้าสมัครฝึกในโรงเรียนทหารและมีความสามารถพิเศษในการวางกลยุทธ์และทักษะการต่อสู้ที่เหนือชั้นครับ ส่วนลอเรลีนนะเธอคือผู้พิทักษ์สาวสวยนะครับที่มี IQ ระดับอัจฉริยะอ่านหนังสือออกตั้งแต่อายุ 3 ขวบมีความสามารถครบเครื่องทั้งประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์กีฬารวมไปถึงศิลปะการป้องกันตัวด้วย และยาน Intruder นะครับหรือที่รู้จักกันในชื่อ Astroship FB 982 นะฮะเป็นยานที่พาวาเลเรียนกับลอเรลีนเนี่ยท่องไปทั่วอวกาศนั้นนะฮะเป็นยานต้นแบบของ Millennium Falcon จาก Star Wars ด้วยนะและคือยาน Intruder เนี่ยนะครับมันสำคัญต่อ2คนนี้มากนะฮะเพราะว่าถ้าหากยานลำนี้หายไปเนี่ยพวกเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งในทันทีครับผม จากในตัวอย่างภาพยนตร์นะจะมีสถานที่หนึ่งครับซึ่งบรรยากาศคล้ายกับทะเลทรายนะฮะนั่นคือดาวเคียเรียนนะฮะซึ่งอยู่ไกล 19 ปีแสงจากโลกนะเป็นดาวที่มีตลาด Big Market นะอาจจะงงนะฮะซึ่งเป็นแหล่งค้าขายนะที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลนะครับแต่คุณจะมองไม่เห็นนะครับคุณจะเห็นมันได้ต่อเมื่อคุณนะใส่แว่นที่มีเลนส์ออกแบบมาเพื่อให้เห็นตลาดนี้โดยเฉพาะนะฮะผมขอแนะนำนะฉากนี้เนี่ย CG ดีมากๆครับผม Valerian และลอเรลีนเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษนะขององค์การปกครองเขตดินแดนมนุษยชาตินะครับมีหน้าที่ในการรักษาความสงบให้แก่มนุษย์และก็ทุกสายพันธุ์ฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นดูโอที่เข้าขาและทำงานด้วยกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยคู่กันมาแล้วทั้งหมด 2 ปีนะทำงานร่วมกันมาทั้งหมด 27 ภารกิจความสำเร็จ 100% นะฮะ แล้วดูเหมือน Valerian เนี่ยจะคิดกับลอเรลีนมากกว่าคู่หูด้วยนะครับ ซึ่งแกนหลักของเรื่องนี้นะฮะเริ่มที่เพร์ลครับสปีชีส์ที่ต้องเผชิญหน้ากับการถูกคุกคามโดยภัยเร้นลับนะครับโอกาสรอดเพียงหนึ่งเดียวของพวกเขาเนี่ยก็จะตกไปอยู่ในคู่หูพิทักษ์กาแล็กซี่ Valerian และลอเรลีนครับ ทีนี้เรามาฝั่งนักแสดงกันมั่งครับ เดนเดอร์ฮานผู้รับบท Valerian นะฮะมีถึง 4 สายเลือดในตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็คือดัชเยอรมัน อิตาเลียน และอังกฤษนะครับ แต่ทว่าเดนเนี่ยดันเป็นสัญชาติอเมริกานะฮะเพราะเกิดที่อาร์เลนทาวน์เพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็เคยได้รับการเสนอชื่อนะเข้ารางวัล BAFTA Award นะครับในสาขา EE Rising Star Award หรือว่าดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะซึ่งกีฬาโปรดของเขาเนี่ยก็คือการเล่นกอล์ฟครับ คาร่าเดลาวีนนะฮะใฝ่ฝันมาตลอดตั้งแต่เด็กนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็น Superhero นะฮะและการได้มารับบทลอเรลีนนี้นะครับก็ถือเป็นการเติมเต็มความฝันของตัวเธอด้วยเช่นกัน และลุคเบซงเนี่ยที่ขึ้นชื่อเรื่องเป็นผู้กำกับที่สามารถสร้างสรรค์ตัวละครหญิงให้ออกมาเป็นที่น่าจดจำในหมู่คอหนังนะฮะไม่ว่าจะเป็นLa Femme Nikita The Messenger Joan of Arc นะฮะ The Lady หรือ Lucy เนี่ยก็เป็นสิ่งที่การันตีได้แน่นอนเลยครับว่าบทบาทของลอเรลีนนั้นจะต้องโดดเด่นและคลองใจคุณผู้ชมอีกครั้งอย่างแน่นอนฮะ ทีนี้เรามาพูดถึง Bubble นะครับ ซึ่งรับบทโดยรีฮันน่านะฮะ ราชินีบิลบอร์ดชาร์ตนะครับ นักร้องชื่อดังของโลกนะฮะ ความสามารถพิเศษของเธอนะฮะคือเธอเล่นเป็นเอเลี่ยนนะครับ ที่สามารถพรางตัวเป็นอะไรก็ได้ตามแต่ใจนึกนะครับ ไม่เชื่อดูสิ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทั้งเดนเดอฮานและคาร่าเดลวีนนะฮะต่างเคยรับบทเป็นตัวละครจากหนังสือการ์ตูนมาแล้วทั้งนั้นนะครับเอาคุณผู้ฟังลองทายกันดูสิครับว่าเขาเล่นเป็นอะไรมาก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยนะครับ เดนดีฮานนะเคยรับบทเป็นกรีนกอบลินใน The Amazing Spider-Man 2 นะ ส่วนคาร่าเดลวินก็รับบทเป็น Enchantress นะจากภาพยนตร์เรื่อง Suicide Squad ครับ และทั้งหมดนั้นนะก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Valerian นะครับที่จริงเนี่ยยังมีอีกมากมายนะแต่ว่าต้องรอไปดูในโรงภาพยนตร์ล่ะซึ่ง Valerian นะ and the City of Thousand Planets เนี่ยเข้าฉายแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปรับชมกันนะคุณจะได้เห็นสุดยอดแห่ง CG นะและความตื่นตาตื่นใจนะความยิ่งใหญ่ของฉากของอะไรที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับและฉากแอคชั่นที่ผมว่าสนุกแน่นอนนะครับโอเคนะฮะอย่าลืมติดตาม Hero Talk หรือว่ากดไลค์กด Subscribe Page แล้วก็ Channel Facebook ด้วยนะครับยังไงฮะเดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้านะฮะวันนี้ผมโจ๊กเกอร์แล้วก็ Hero Talk เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับม้าที่ว่าแน่ยังต้องแพ้ลานะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย